ใบ้คำห้ามใช้เสียง หมวดสิ่งของ อะไร
ได้
ไม่ใช่
ฮะ
สิ่งของ
สิ่งของตอบเลย
เอาในครัว
มีด
ไม่ใช่
ตะหลิว
อะไร
ตะหลิว
ไม่ใช่ ใช่แล้วกันแล้ว
อีกอันนึงรวม
เอาจะเลย กระทะ โอ้
โอ้
กระทะเนี่ยไหนได้ไหนได้ไหนได้ได้ได้จากไหนก็นี่ไงท่าอัญญาอัญญาทำท่าดิ
อาจารย์ท่าไหน
ได้ได้ได้